ตำรวจแห่งชาตินะครับออกมายอมรับว่าห่วงสถานการณ์การชุมนุมในช่วง สาม วันนี้หลังจากที่พบกลุ่มมือที่สามได้แฝงตัวเข้ามาร่วมชุมนุมเพื่อต้องการก่อเหตุความรุนแรงพร้อมยืนยันจะไม่ถอนกำลังตำรวจออกจากทำเนียบรัฐบาลและเตรียมดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย ธงชาติผืนใหญ่ความยาว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรถูกผู้ชุมนุมนำมาถูก ติดรอบรั้วทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นการกดดันตำรวจและทหารไม่สามารถออกมาจากทำเนียบรัฐบาลได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผู้ชุมนุมได้พยายามเรียกร้องให้ทหารรักษาพื้นที่ภายในทำเนียบรัฐบาลแทนตำรวจและให้ตำรวจออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีแต่ไม่ประสบผลสำเร็จทั้งนี้แม้ภาพรวมการชุมนุมตลอดวันจะไม่รุนแรงเหมือนเมื่อวานนี้ที่ผู้ชุมนุมได้ตัดน้ำตัดไฟและระดมยิงหัวน็อตและลูกเหล็กใส่ตำรวจแต่ผู้ชุมนุมยังคงใช้วิธีกดดันไม่ให้ตำรวจสามารถออกมารับเสบียงจากภายนอกได้แต่จะยินยอมให้เฉพาะทหารออกมารับเสบียงจากรถส่งเสบียงเท่านั้น ขณะที่การชุมนุมที่บริเวณแยกนางเลิ้งนะครับพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นไปอย่างเงียบเหงาซึ่งผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยโดยไม่มีกิจกรรมบนเวทีจนกระทั่งช่วงเที่ยงแกนนำได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมย้ายไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทำให้ผู้ชุมนุมเก็บสัมภาระเพื่อไปร่วมชุมนุมตามที่แกนนำประกาศ พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชายืนยันว่าตำรวจจะไม่ถอนกำลังออกจากทำเนียบรัฐบาลเพราะต้องปฏิบัติตามหน้าที่พร้อมยอมรับเป็นห่วงการชุมนุมในช่วงสุดสัปดาห์นี้เพราะจากการข่าวยังพบว่ามีกลุ่มมือที่สามเตรียมแฝงตัวเข้ามาร่วมชุมนุมและก่อเหตุความวุ่นวายโดยขณะนี้ได้เตรียมแผนรองรับไว้แล้วและสั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามความเคลื่อนไหวของบุคคลกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิด พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสอรสยืนยันว่าตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ตัดน้ำตัดไฟภายในทำเนียบรัฐบาลรวมถึงกลุ่มที่ยิงหัวน็อตแล้วก็ลูกแก้วใส่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในทำเนียบรัฐบาลชุดสืบสวนได้บันทึกวิดีโอไว้ทั้งหมดแล้วสำหรับนายสุเทพเทือกสุบรรณที่นัดเจรจากับผู้นำเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นตำรวจคงไม่สามารถไปพบได้เพราะว่าขณะนี้นายสุเทพเป็นผู้ต้องหาในคดีกบฏซึ่งหากตำรวจพบก็จะต้องจับกุมทันทีไม่เช่นนั้นจะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่